การ จัดการแถลงร่วมกับ พรรคร่วมรัฐบาลนะครับให้พรรคแกนนำหรือพรรคเพื่อไทยได้ยืนยัน จุดยืนนี้ร่วมกันกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนนะครับในโอกาสแรกที่จะทำได้ซึ่งทราบมาว่าณขณะนี้ทุกพรรคก็กำลังประชุมเพื่อหามตินะครับในเรื่องของการสนับสนุนบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่แต่พรรคภูมิใจไทย วันนี้เราได้ประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจึงขออนุญาต ใช้เวทีนี้ในการแถลงให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบผ่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านดังนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณพรรคประชาชนอีกครั้งนะครับ ก็เหมือนที่แถลงเมื่อกี้ไง ทางพรรคเพื่อไทย ก็ แล้วก็พรรคร่วมทุกพรรคร่วมก็คงจะต้องออกมานะครับแถลงจุดยืนร่วมกัน ว่า ไม่แตะ หนึ่งร้อยสิบสอง
แต่การที่บุคคลที่จะถูกเสนอชื่อเคยมีการแสดงความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยเรากังวลไหมครับท่าน
อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มันเป็นเรื่อง ที่พรรคเพื่อไทยจะต้องจะต้องเดี๋ยวเขาคงจะจะจะมีข้อชี้แจงเราเราไปก้าวก่ายเขาไม่ได้
ครับ
ในในส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรใช่ไหมคะในในอดีตที่คุณชัยเกษมเคยเสนอ เรื่องนี้ เห็นด้วยกับการแก้ไข
ผมไม่ได้บอกว่าผมจะ เราพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเรายินดีสนับสนุนบุคคลที่พรรคเพื่อไทย เห็นว่าเหมาะสม ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเราก็ต้องรอพรรคเพื่อไทยคัดเลือกบุคคล คนนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แต่ว่าเราเราเราแถลงถึงจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยในความชัดเจนว่าเรา เอ่อ เดินตามกติกาทุกประการที่ ที่ให้ พรรคแกนนำ รัฐบาลเป็นคนเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
อืม ขอบคุณครับ พี่หนู